สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ละครซิทคอมเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครเป็นละครยอดนิยมที่พิสูจน์ด้วยเรตติ้งสูงสุด แต่สุดท้ายเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครก็กลับถูกถอดออกจากผังรายการของทางสถานี เกิดอะไรขึ้นกับเนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร วันนี้เปิดหน้าคุยไปคุยกับพี่มุกปิยการบุตรประเสริฐ ผู้กำกับละครยอดนิยมเรื่องนี้ครับ
เปิดประตูบานนั้น เปิดประตูความฝัน ออกไปเจอความหมายที่ดีเปิดออกไปเจอดอกไม้ ออกไปเจอ
หลายคนอาจจะเริ่มคุ้นหน้าของพี่มุก ผู้กำกับที่อยู่เบื้องหลังหลากหลายงานคุณภาพคนนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะครั้งหนึ่ง พี่มุกเคยปรากฏโฉมในโฆษณาโฟมล้างหน้าของสมูทอีกับบทบาทที่ติดตาใครหลายๆคนครับ
รู้แล้วเหยียบไปเลยนะ ใครอะพี่ พี่เอง
มองไปบนฟ้ามีเมฆลอยผ่าน ผ่านมาทางนี้ยิ่ง
การถูกถอดออกจากผังรายการของช่อง 5 ถือเป็นครั้งที่ 2 ของซิทคอมชุดเนื้อคู่ครับ ก่อนหน้านี้เนื้อคู่ประตูถัดไปก็เคยเจอปัญหานี้มาก่อน แต่พี่มุกบอกว่าครั้งที่โดนถอดออกจากช่อง 9 ก็ยังมีเรื่องของเรตติ้งที่ยังไม่เป็นไปตามเป้า และเรื่องของความเหมาะสมของช่วงเวลาที่ออกอากาศมาเป็นคำอธิบายได้บ้าง แต่กับครั้งที่ 2 นี้พี่มุกบอกว่าอยู่เหนือความคาดหมายจริงๆ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์นี้กับตอนอยู่ช่องเก้าแล้วก็ เฮ้ย คือมันก็ พูดไม่ถูกอะคือมันก็รู้สึกแบบว่า เนอะแบบ ระบบนี้มันมีอยู่จริงเนอะอะไรอย่างเงี้ย คือเราเคยคิดว่า มันมีอยู่จริง จะพูดยังไงตอนที่พอมาอยู่ช่อง5เนี่ยด้วยเวลาและด้วยเรตติ้งซึ่งเราไม่อยากจะ เกิดปัญหานั้นอีกแล้วว่าเราทำการบ้านมาตลอดแล้วเราก็เช็คเรตติ้งรายการเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่าเรา ค่อนข้างป้องกันทุกทางแล้วนะเราคิดว่าแบบแล้วตัวเรตติ้งเองเนี่ย คือจะบอกยังไงอะในช่วงเวลาเดียวกันรายการเราเป็นเรตติ้งที่ดีที่สุดของช่อง
กุมมือกันไว้ไม่ให้ไกลกัน นานเท่านานจะขอให้เป็นอย่างนี้
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ไปออนนะออนนะอินนี่อ่ะอันนะอันนะอินนี่อ่ะ
หนึ่งวันก่อนที่เรารู้ว่าเราจะไม่ได้ทำรายการนี้แล้วครับ มันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ค่ะ คือมันไม่ได้รู้1วัน <laughs> มันรู้แบบ3 ชั่วโมง ก่อน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ออฟฟิศรู้ก่อนแล้วแต่ว่ามันดันเป็นวันที่เราแบบติดถ่ายพอดี
ฮะ
คือเขารู้ประมาณวันจันทร์อย่างเงี้ยเราก็ถ่ายอยู่จันทร์อังคารติดกันอะไรเงี้ยแล้วพุธเนี่ยเป็นวันที่ช่องประกาศผัง
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีเนื้อคู่ซึ่งเรารู้เช้าวันนั้นครับ
แปลว่าที่รู้ว่าจะไม่มีรายการนี้แล้วคือไม่ได้มีใครมาบอกก่อน แต่รู้จากการที่ช่องประกาศผังคือรู้พร้อมคนอื่นนะครับ
คือเราอะรู้พร้อมคนอื่นแต่ว่าตัวผู้ใหญ่อะค่ะก็รู้ก่อนหน้านั้น2 วันอะไรเงี้ย
ครับแต่เขาไม่ได้มาบอกก่อน
แต่เขาไม่ได้บอกเราเพราะว่าเขาก็อยากให้เราทำงานให้เต็มที่ไปก่อนเพราะว่าเราถ่ายอยู่นะคะ
นะฮะ
คือถ้าเกิดไปบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวแบบขวัญและกำลังใจจะแบบหมดไปอะไรเงี้ยเขาก็ ตัดสินใจบอกวันพุธอะไรเงี้ยค่ะก็แล้ววันนั้นก็รู้ก็คือ3 ชั่วโมงก่อนประกาศอะไรเงี้ยค่ะก็อึ้งนิดหน่อย มันเกิดคำถามนี้หน่อยว่าเขาเคยดูรายการเราด้วยหรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะนึกออกปะคะคือหรือแม้กระทั่งในวันเดียวกันที่พอเราถูกถอดปุ๊บเนี่ย
ฮะ
คนเข้าไปสมัคร เป็นสมาชิกของช่อง5เพื่อเข้าไป โจมตีหรือเพื่อเข้าไปขอคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
เท่าตัวหนึ่งของเท่าที่ช่องเขาเคยมีสมาชิกมา
อืม
คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใน Twitter ในพันทิปไม่เคยมีคอมเมนต์ กระทู้ซึ่งเขารองรับไว้ประมาณแบบ 500-600ต่อกระทู้อะไรเงี้ยของเรานี่ขึ้นไปแบบ
600 ความเห็นเป็นหนึ่งกระทู้
อะไรเงี้ยนี่คือนั่นคือที่เขาเคยที่เราทราบมานะคะว่ามันแบบคือมากสุดในการจะพูดคุยกันเลยของเรานี่แบบในวันนั้นแบบ 3,000 กว่าจนต้องมีกระทู้ขึ้นเพิ่มเพราะว่ามันแฮง นี่เราก็เลยจะกลับไปที่ระบบมากกว่าว่า คือเราไม่โทษเอกชนนะคะว่าเขาจะวิ่งเต้นหรืออะไรมันอยู่ในรากเหง้าของ
ธุรกิจ
ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยของการดิ้นรนอะไรเงี้ยค่ะแต่หมายถึงว่าในแง่ของผู้มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
ของการดิ้นรนในการแข่งขันต่อสู้อยู่แล้ว
เราถึงคือเราขอให้เนื้อคู่เป็น case study ก็ได้ค่ะคือหลังจากนี้ไปเนี่ย เรา อยากให้เขาดูจริงๆอะค่ะว่า รายการไหนที่จะทำให้ช่องเขาอยู่ได้จริงๆหรือรายการคือมันไม่ใช่แค่เรื่อง คือเราก็ไม่อยากใช้คำผลประโยชน์นะแต่หมายถึงว่า ควรจะเพราะไม่งั้นรายการที่ดีๆหรือรายการที่ ไม่มี connection ที่แข็งแรงพออะไรเงี้ยมันก็จะ หายไป คือถามเราอะเราก็เวลาเราตอบนักข่าวหรือสัมภาษณ์เราก็ยอมรับจากใจจริงว่ามันไม่มีละครไทยที่เอาเราอยู่อะที่เรานั่งดูแล้วเรารู้สึก entertain แบบจริงๆอะ
ครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะเราว่าคือ เขาต้องคือคนไทยด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องตระหนักด้วยว่านั่นก็คือปัญหา
<laughs>
พี่มุกบอกว่ากำลังใจจากแฟนๆของซิทคอมเนื้อคู่ ถือเป็นความสวยงามในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ถึงตอนนี้เธอก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าซิทคอมเนื้อคู่คงจะไม่กลับมาออกอากาศเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะอยากเก็บเหตุการณ์นี้ให้เป็นบทเรียนของวงการโทรทัศน์
คืออย่างหนึ่งที่เรายังไม่ยอมกลับ ไปทำฟรีทีวีเพราะว่า เราอยากให้มันเป็นแบบหลุมดำ <laughs> ร้ายไหมเหมือนคนร้ายอ่ะมันเรา คืออยาก
คือณนาทีนี้หลังจากที่เนื้อคู่
ให้มันมีแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้ว่าใครถูกถอดจากช่อง 5พี่มุกก็ยัง ตัดสินใจอยู่ว่าจะยังไม่กลับไปทำเนื้อคู่ซีรีส์อื่นๆหรือว่า ละครเรื่องอื่นๆในฟรีทีวี
ในฟรีทีวีใช่ค่ะ
คือมีจุดยืนณวันนี้เป็นอย่างนั้นอยู่
มีจุดยืนตอนนี้ยังมีจุดยืนอย่างนั้นอยู่
มีคนมาติดต่อให้ไปทำยัง
มีค่ะ
เนื้อคู่หรือว่าเรื่องอื่น
ทั้งเนื้อคู่และเรื่องอื่น แต่อย่างแต่ตัวเนื้อคู่เนี่ย เดี๋ยวแฟนๆจะ เกรี้ยวกราดกันนะคะคือเนื้อคู่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นความคิดของเราแต่เพียงคนเดียวนะคะเพราะว่าเราก็มีการคุยกันกับทีมนักแสดงและ บริษัทและทุกอย่างอะไรเงี้ยถึงทางออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แสดงจุดยืนแล้วก็เจตนารมณ์ของเราในขณะที่ทุกคนก็แสดงจุดยืนของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความคิดเห็นร่วมกัน
ครับ
ว่า เราอยากจะให้มันเป็น เราอยากจะลองพัฒนามันเป็น The Movie น่าจะเป็นสิ่งที่ ด้วย ทุกอย่างอะค่ะด้วย
มันลงตัวสุดแล้วสำหรับคำตอบนี้
มันลงตัว สำหรับคำตอบนี้รู้สึกว่า รู้สึก ก็มีหลายคนที่คิดเหมือนกันว่าถ้ามันกลับไปเป็นฟรีทีวี อีกอะไรเงี้ยค่ะมัน ปัญหานี้มันก็จะถูกลืมไปหรือเปล่าอะไร พอมัน ไม่รู้สิเรากลับอยากให้มันแบบ shortcut อะ อยากให้มัน shortcut ไป
ก็คือตัดแล้วก็ตัดเลย
ใช่ค่ะ รู้สึกว่า
ให้คนพูดกันว่า มันคือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์
เราก็ไปเช็คกันแล้วก็คือเหมือนว่าไม่ว่ามันจะผ่านไปหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคนที่ ทุกคนจะยังจำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรารู้สึกยังไง
แต่ก็มีส่วนนะเพราะว่าถ้าเป็นคนนอก ถ้าไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรถ้ามันก็เหมือนหนึ่งในรายการที่ย้ายจากช่องนั้นไปช่องนี้
ย้ายจากช่องไปช่องใช่
ใช่ ไปตังใครอ่ะ เดี๋ยว ฉันยืมไปหมุนก่อนนะ
ต่อไปนี้ในชุดพนักงานรักษาความปลอดภัยแบบนี้ขอให้ทุกคนเรียกผมว่าพี่รุจนะครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
มันคิดจะทำลายแผนการของเรา
ไอ้เมื่อเช้าที่โจชวนแกไปดูคอนเสิร์ตอะ โจแอบชอบแกมากเลยนะรู้เปล่า เนี่ยและที่สำคัญนะไอ้โจอะมันแอบชอบมันเกือบ30 ปีนะ
ต่อ ฉันอายุ25นะ
แข่งจีบกันไปเลย อย่างไอ้ตะวีเนี่ยนะแกชนะใสๆอยู่แล้ว
เสียใจด้วยจ้ะ เราจะไปพูดพี่ๆคลาสซิ่งเผื่อจะได้งานบ้าง ไปละโชคดี
บายที่จะใช้สินบนแบบอาชีพการงานนั้นสิ
จะไปว่ามันทำไม ดีออก มันมีงานมีการทำจะได้เลิกหมกมุ่นเรื่องรักๆใคร่ๆเขาสักที
โอ้หนู
แล้วเรารู้สึกว่าเราทำให้เด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่แค่แบบ เด็กที่อยากเรียนนิเทศเพื่อความเพื่อบันเทิงอ่ะหรือเด็กที่ดูละครเพื่อกรี๊ดดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าใครได้ดูเนื้อคู่แล้วใครเป็นแฟนเนี่ยเราเชื่อเหลือเกินว่าเราได้ educate บางอย่างลงไปในนั้นนะคะ
ออกทีวีล่าสุดแล้วก็ปลุกระดม
ข่าวดังไปทั่วโลกเรื่องของลิ